ยามใดที่ต้องเผชิญอุปสรรคให้ใช้ความกล้าหาญเช่นพระอังคาร เทพเจ้าแห่งพละกำลังและความมุ่งมั่น ผู้ปรากฏในคติความเชื่อโบราณ บ้างว่าวิมานท่านเป็นสีทับทิม ประจำอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ท่านคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง มีกระบือเป็นพาหนะ สื่อถึงความอดทนและพลังในการบุกบั่นฟันฝ่า พระอังคารมิใช่เพียงตัวแทนของการต่อสู้ภายนอก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญภายใน ความเพียรและการตัดสินใจเด็ดขาด เปรียบดุจวิริยะบารมีที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความท้อแท้ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจ ตามคติโหราศาสตร์ไทย พระอังคารทรงอิทธิพลต่อด้านความกล้าหาญ การงานที่ต้องใช้พลัง และการแก้ไขปัญหา การบ่มเพาะคุณธรรมแห่งความมุ่งมั่น และความไม่ย่อท้อดุจพระอังคาร จึงเป็นหนทางสู่ความสำเร็จในทุกภารกิจ